รวมถึงนักกีฬาที่ต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
แขนไม่ได้ทำอะไรเลยนะอันนี้ก็คือโดนตัวเฉยๆใช่
น้ำหนักตัวแค่นั้นเอง
สวัสดีครับ วันนี้ Health Addict พาไปพาทุกคนมาอยู่ที่วัดโพ หรือวัดที่เป็นอารามหลวงชั้นเอก ซึ่งเป็นชนิดของราชวรมหาวิหารนะครับ และเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะครับ มาถึงวัดโพที่นี่นะครับ จะไม่พูดถึงเรื่องของสรรพวิชาหนึ่งของไทย ซึ่งเป็นแขนงของการนวดแผนโบราณของไทยไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าจากที่อยู่โดยรอบนี้นะครับ จะมีรูปปั้นของฤาษีดัดตนต่างๆ ซึ่งดูท่าทางแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับโยคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีในการนวดไทยหรือว่านวดแผนโบราณอย่างไร ให้ถูกต้องตามแบบฉบับวัดโพเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าโรงเรียนที่ขึ้นชื่อในด้านการนวดไทยอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยคือโรงเรียนอะไรตามผิงเข้าไปดูข้างในเลยครับ และตอนนี้นะครับเราได้มาถึงที่โรงเรียนนวดแผนโบราณวัดพระเชตุพนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนนวดและนำความรู้อะไรดีๆ มาเผยแพร่กับคุณผู้ชมกันบ้างเลยนะครับ ตามมาเลย อาจารย์สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมสวัสดีครับ
บ อาจารย์เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมสวัสดีครับกับผมชื่ออาจารย์พิสิทธิ์สริเมธาชื่อเล่นชื่ออาจารย์หนุ่มครับผม
ครับวันนี้นะครับอย่างที่เรารู้เลยว่าเรามาถึงโรงเรียนสอนนวดแผนโบราณวัดเชตวันแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะนำข้อมูลมาเผยแพร่กับคุณผู้ชมก็คือเรื่องเกี่ยวกับการนวดนะครับอาจารย์อย่างที่ทราบนะครับโรงเรียนนี้เนี่ยเขาจะมีหลักสูตรในการสอนทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับระยะสั้นก็อยู่ที่ประมาณกี่วันแล้วครับอาจารย์
สิบวันครับ
สิบวันออกไปประกอบอาชีพได้เลยไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผม ใช่ครับประกอบวิชาชีพได้
อ๋อแต่ว่าถ้าใครอยากได้ความรู้แบบจัดเต็มก็จะมีแบบคอร์สคอร์สใหญ่
จัดเต็มเลย คอร์สยาวเลยครับผม
คอร์สยาวใช้เวลาเท่าไหร่ครับอาจารย์
หนึ่งเดือนครับผม
หนึ่งเดือนนะครับใครที่จบจากสถาบันที่นี่นะครับจะได้ใบรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าในส่วนของการนวดยังไงสำหรับคนทั่วไปปกติไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานคนที่มีคุณผู้ชายอยากนวดให้คุณผู้หญิงคนที่คุณผู้หญิงอยากนวดให้ผู้ชายรวมถึงหลานๆที่อยากจะนวดให้คุณยายที่ให้เกิดอาการเรอนะครับอาจารย์เดี๋ยวเราไปเริ่มจากส่วนไหนกันก่อนเลยดีครับอาจารย์
ใช่ครับ ได้ ได้ครับใช่ครับใช่ครับ ได้ครับผมเชิญเลยครับผม
ได้เลยครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นท่าพื้นฐานในการนวดเลย
อ่า
เพราะในการนวดเนี่ยก็คือเป็นการกระตุ้นระบบการไหลเวียนของโลหิตศาสตร์ของวัดโพเนี่ยก็คือเริ่มจากปลายเท้า
อ๋อ
ไล่ขึ้นมาข้างบนก็คือผลัก
เหมือนเอาเลือดกลับขึ้นมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับนะ
และที่ตื่นเต้นกว่านั้นก็คือ เมื่ออาจารย์สอนนวดเสร็จแล้วพี่จะต้องนวดอาจารย์เหมือนกันสอบใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผมต้องมีการสอบด้วยนะครับก่อนอื่นก็ขอไหว้ครูก่อนนะครับ
ได้ครับ คือจุดแรกที่เราควรจะเริ่มนวดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับบริเวณที่ฝ่าเท้าเสร็จแล้วในการกดนี่เราจะกดนิ่ง นะครับนะประมาณสาม
อ๋อ จะไม่กดย้ำย้ำ
ไม่กดย้ำนะครับนะหรือไวจนเกินไป
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็คือเทคนิคในการนวดไทยเลยนะครับเราก็คือต้องช้า
อ๋อ
หน่วงเน้นนิ่งสามนอ
ช้าหน่วงเน้นนิ่งแล้ว
โดยน้ำหนักในการนวดเนี่ยจะมีห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสำหรับลูกค้าที่นวดแบบสบายๆนะเสร็จแล้ว
อ๋อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสำหรับลูกค้าที่มาแล้วโอ้ผมปวดเมื่อยตรงนี้เน้นให้ผมหน่อยก็คือจะมีการเพิ่มน้ำหนักตรงนั้นไป
อ๋อ เราจะรู้ได้ยังไงว่าห้าสิบเราพอกับเขาครับอาจารย์
ก็คือเราเราเป็นหมอเลือกก็คือสังเกตกับลูกค้าโดย
จากจากหน้า
จากหน้าใช่
ถ้าสมมติว่าลูกค้าเรา
เกรงและนั่นแหละถูกต้องเลยครับผมเพราะลูกค้าบางคนเขาไม่กล้าบอกหมอเหมือนกัน
อันนั้นเกินเราต้อง อ๋อเออ ใช่ใช่
นะครับนะบางทีก็โอ้โหคิ้วชนกันแล้วเราก็คือต้องมีการไหวพริบก็คือสังเกตสีหน้าลูกค้า
อ่าฮะอ่ะ อาจารย์ครบหรือยังครับ เดี๋ยวผมจะได้ลองสอบนวดอาจารย์
ครับผม ได้ครับได้ครับแน่ก็คือจะพร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยังครับอาจารย์ มา อาจารย์ทำประกันชีวิตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มีอาการ
ทำประกัน เอเอมาแล้ว
บาดเจ็บ หลังจากที่อาจารย์ได้สอนนวดเราไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือถึงเวลาที่จะต้องมาสอบนวดด้วยตัวเองแล้วนะครับ รู้สึกตื่นเต้น กลัวทำอาจารย์เจ็บ อันดับแรกก็ให้เป็นไปตามวัฒนธรรมไทยแล้วก่อนก็มีการไหว้ครูนะครับ สมมตินี่คือเท้า
ใช่ครับ ครับ
เราก็กดตรงจมูกเท้าตรงนี้แน่ๆเลยถ้าผม
ใช่ครับจมูกเท้า
กดไว้กดค้างมีสามนอเลยนะครับอาจารย์
ใช่ครับ หน่วงเน้นนิ่ง
หน่วงเน้น
เน้นนิ่ง
นิ่งเราก็ต้องเราต้องทิ้งตัว
อ่าโยกตัว
อ๋อ เราต้องโยกตัวไปด้วย
ใช่ครับโยกตัวแขนตึงหน้าตรงยกตัว
ถ้าตามปกติแล้วเนี่ย เราจะนวดแค่นี้ เราจะนวดแค่นี้ แต่เมื่ออาจารย์มาจับเราจะรู้ว่ามันมีการเคลื่อนไหว
ปึ๊บใช่
อ๋อ มันมีการ
โยกโน้ม เสร็จแล้วก็มาด้านใน
อ๋อ เท้าเท้าผ่านหรือยังครับอาจารย์
นะครับนะเท้าผ่านแล้วโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอเคครับ
ครับนะ
สมมุตินี่คือหน้าแข้ง
กระดูกสันหน้าแข้ง
กระดูกสันหน้าแข้งข้างๆ
อันนี้เราจะชิดกระดูกสันหน้าแข้งด้านใน
ชิดกระดูกสันหน้าแข้งข้างในอ่า
ชิดกระดูกสันหน้าแข้งครับผมใช่ครับ
สองนิ้วเหมือนเดิม แล้วก็มีการโยกตัวเหมือนเดิมไหมครับอาจารย์
สองนิ้วเหมือนเดิมถูกต้องครับแนวเส้นที่หนึ่งเราจะยกตัวขึ้น
ถ้าเรากดถูกเราจะเจอกระดูกสันหน้าแข้งก็ให้ไล่ไปกับสันหน้าแข้งตรงนั้น
ใช่ครับ ถูกต้องไล่ตามแนวเส้นประธานเลย
อุ้ยแต่ดีเพราะว่าเวลาเราโยกตัวอย่างเงี้ยครับเราจะทุ่นแรงของนิ้วโป้งเราไปได้เยอะมาก
ถูกต้องครับผม
แต่วิธีการนวดเนี่ยหลังต้องตรงใช่ไหมครับอาจารย์เราจะอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่า
ของเรา ใช่ครับใช่ครับ ไม่ได้อย่างนั้นจะมีการมีการปวดหลัง
คนนวดเองจะเจ็บเอง
อย่างคนสมัยก่อนเขาจะว่านวดแล้วคนอื่นหายแต่ว่าเข้าตัวเรา
อ๋อเหมือนเขาบอกว่าเหมือนกับถ้าเป็นความเชื่อก็เหมือนของเข้าว่างั้นแต่ความจริงแล้วตัวเองนวดผิดท่า
ถูกต้องถูกต้อง นวดผิดท่าถูกต้องครับนั่น
อ๋อ อันนี้คือสมมุติว่านี่คือหน้าขาแล้วเรามีจุดตรงไหน
หมุนตัวท่าทางเข่า ครับผม มีจุดกึ่งกลางก็คือกึ่งกลางหน้าขา
อ๋อกึ่งกลางหน้าขาตรงนี้
ถูกต้องครับ
ขาแล้วก็กดไปตรงกระดูกหัวเข่า
ใช่ มันจะเป็นเป็นอัตโนมัติก็คือจะเป็นร่องในทิศทางของเขาเลย
อ๋อเป็นร่อง อ๋อตามร่องไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนวดเราต้องหายใจด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
หายใจเข้า หายใจออกเสร็จแล้วเราก็ลงมาใช่ครับ
อ่าหน้าแข้งเราก็ต้องบิดตัว
เหมือนเดิม
ถ้าเราถ้าเราไม่บิดตัวอย่างนี้คือ
ไม่บิดตัวหลัง
หลังจะเจ็บเพราะฉะนั้นเราไปทางไหนเราก็ต้องเอาตัวทะแยงอ่าโอเค
ถูกต้องครับ หันแนวทิศทางทิศทางในการนวด
โอเคโอเคผ่านไหมครับอาจารย์สำหรับการนวดขา
ผ่านครับเก่งมาก
นี่ขอบคุณครับลำดับต่อไปเดี๋ยวจะลองให้อาจารย์สอนนวดคร่าวๆเกี่ยวกับคอบาไหล่
ครับผม ได้ครับได้ครับ
เราจะนั่งหรือนอนดีครับอาจารย์
อันนี้เราจะใช้ท่านั่งดีกว่า
อ๋อท่านั่งได้ครับ
ท่านั่งดีกว่านะครับนะ
อาจารย์บอกว่าเวลานวดเนี่ยจุดแรกเราจะต้องกดจุดดิ่งลงมือต้องอยู่ข้างหลังแบบนี้อ่าโอเคถ้าเราอย่างนี้คือไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไม่ได้ครับครับ
ต้องอย่างนี้อ่านี่เป็นความรู้ใหม่
แนวเส้นที่หนึ่งนะครับ
แนวเส้นที่หนึ่ง
ครับ
ก็คือนวดตรงจุดโค้งแล้วก็ถ่ายน้ำหนักหลังไปนี่หนักไปไหมครับอาจารย์
ดีครับ ดีครับ น้ำหนักดีมาก
แขนไม่ได้ทำอะไรเลยนะอันเนี้ยก็คือโน้มตัวเฉยๆใช่แค่แต่แค่เหยียดแขนให้ตึงแล้วก็เราก็ไปผมอย่างนี้ปุ๊บผมใช้
น้ำหนักตัวแค่นั้นเอง นะฮะ สอนแนวฐานบ่า
เจ็บไปไหม
ดีมาก ก็เพิ่มน้ำหนักลงมาอีก
อ๋ออย่างนี้ จริงอันนี้สบายกว่าอันนี้สบายกว่าคนกดก็สบาย
ครับ สบายกว่าใช่ครับ หนึ่งมันจะเป็นการ save นิ้วเราด้วย
ถ้าถ้าเรานวดอย่างนี้คือถ้าคนโดนนวดเจ็บเราจะสังเกตไงครับอาจารย์
ในลักษณะตัวเขาจะ
เขาจะหนีเขาจะหนีเราอ๋อ
หนีหนีมือเรา ครับนะ
คือถ้าเราไม่เห็นหน้าเราก็
ครับ
ดูเอาอันนี้กลับเสร็จแล้ว
แนวเส้นที่สองเราจะหันปลายนิ้วมือขึ้น
หันปลายนิ้วมือขึ้นกดจุดเดิมไหมครับอาจารย์
โดยการกดดันเข้า ขยับมาลงมาข้างล่าง
ลงมาประมาณนี้
ประมาณหนึ่งนิ้วมือ
อ่าเมื่อกี้เราอยู่เส้นตรงนี้เราขยับมาหนึ่งนิ้วมือ
ผม ใช่ครับบนสุด top สุด ครับ ใช่
ตรงนี้เหรอครับ
นั่นแหละ
แล้วก็กดเฉียงไปข้างหน้า
ถูกต้องครับกดเฉียงเข้าไปด้านหน้า
สี่สิบห้าองศานี้คือใช้ตัวช่วย
ครับ
ดันได้สามจุดเหมือนเดิมใช่ไหมครับอาจารย์
สามจุดเหมือนเดิม
เราเริ่มการนวดยังไงครับอาจารย์
อย่างเช่นอย่างผมมีการปวดเมื่อยตนเองเนี่ยนะครับนะหรือไม่มีใครนวดให้เนี่ยโดยหลักๆบางทีปวดบ่า
ครับ ครับผม
โดยใช้มือฝั่งตรงข้ามนะครับนะ
ฝั่งตรงข้าม
ในการโกย
โกยมาข้างหน้า
โกยมาด้านหน้านะครับนะใช่ครับนะ
แต่เน้นการโกยจะไม่ใช่การกดลงใช่ไหมครับ
ไปนิ้วใช่ ไม่ใช่กดลง
อ๋อเราต้องเอียงศีรษะด้วยไหมครับอาจารย์
นะครับนะ เอียงนิดนึงนะครับนะ
เอียงนิดนึงโกยแล้วก็นับหนึ่งสองสามทีนี้แหละจะเอาแรงแค่ไหนก็เลือกเอาเลย
ใช่ ประมาณ สามถึงห้ารอบ เลือกเลยใช่ชอบหนักชอบเบาเราสามารถใช้ได้
ใช่ โกยไปอ่าได้บาทแล้วมีตรงไหนอีกไหมครับอาจารย์ที่เรานวดอ่าแนวต้นคอครับผม
อ่า มีแนวต้นคอที่เรากดนะครับนะ ก็คือใช้มือฝั่งตรงข้ามเช่นกัน
ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามแล้วโกยเข้ามาอย่างเดิม
อ่าเดี๋ยวผมต้องก้มศีรษะด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ก้มเล็กน้อยให้กล้ามเนื้อช่วงต้นคอมัน
มันนูนขึ้นมา
นูนขึ้นมาใช่ครับ
อ๋อเราใช้โกยโอ้สบายสบายคือถ้าเรา
อ่านี่แหละ เสร็จแล้วบางที่เราอาจจะใช้มือประสานของเรา
ครับ
มือประสาน ก้มศีรษะเสร็จแล้วกดสามจุดที่เรากด
อ๋อใช่ไหมครับ
ใช้โดยการหนีบนะครับนะหนีบเข้าหา
หนีบเข้าหากัน หนีบเข้าหากันอย่างนี้
ใช่ครับหนีบเข้าหากันเหมือนกรรไกรหนีบเข้าเลย
อ๋อ
อันนี้จะสบายที่สุดนะ
อุ้ยอันนี้มันเหมือนมีพุ่งมาที่ตาเลยนะครับอาจารย์
มันจะมีการเพิ่มน้ำหนัก ใช่ อันนี้ก็มีการที่ว่าออกกระบอกตาตาพร่ามัวมองเห็นภาพซ้อนได้
โอ้อันนี้อันนี้เห็นชัดอันนี้เห็นชัด
บางคนขับรถแล้วมีการหลับในอะไรประมาณนี้
อุ้ยมาที่นี่คือนอกจากที่เราจะได้เรียนเพื่อไปนวดให้กับคนที่เรารักหรือคนใกล้ตัวแล้วเนี่ยเรายังได้วิธีการนวดของตัวเองนะครับอาจารย์สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์หนุ่มหรืออาจารย์พิสิทธิ์มากเลยนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็เปิดโอกาสให้เรานำข้อมูลตัวนี้ไปเผยแพร่นะครับขอบคุณมากนะคร
อ่าครับผม ใช่ครับครับผม ครับผมด้วยความยินดีครับ ครับผม ครับผมั
บ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าห้องเรียนเป็นยังไง